ปุ้ยแอลกอฮอล์ไลฟ์เปิดใจหลังถูกลำไยบอกเลิก เป็นผมเองที่ทำเท่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิง หลังจากที่ลำไยไหทองคำได้ประกาศเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ โดยลำไยได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กบอกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอด ตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สาม แต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ และแน่นอนจากโพสต์ดังกล่าวของลำไยก็ทำให้ชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์มีทั้งให้กำลังใจและถามถึงเหตุผลและรู้สึกเสียดาย เพราะสองคนนี้ก็รักกันมานาน จนกระทั่งล่าสุดค่ะ ปุ้ยแอลกอฮอล์ได้ไลฟ์สดเปิดใจผ่านสื่อโซเชียลของตนเองนะคะ ถึงเหตุผลที่ลำไยได้โพสต์ข้อความบอกเลิกไป ซึ่งทางด้านของปุ้ยบอกว่าได้มีการคุยกันกับลำไยในเรื่องของการปรับตัว ซึ่งลำไยนั้นก็อยากจะให้ตนเองนั้นเข้ากับเพื่อนของลำไยได้ แต่หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ซึ่งทางด้านของลำไยเห็นว่าปุ้ยนั้นถอดแหวนออก ซึ่งปุ้ยก็ไม่รู้ว่าถอดแหวนแล้วเอาแหวนไปทิ้งไว้ที่ไหน ก็ทำให้ลำไยรู้สึกโกรธกับเรื่องนี้เช่นกัน ทำให้ลำไยก็ถามย้ำว่าปุ้ยเอาแหวนไปไว้ที่ไหน แล้วก็ถามย้ำว่าจะให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ทำให้ลำไยถึงกับโพสต์ข้อความลงไปบอกชาวโซเชียลทุกคนว่าได้เลิกรากับตนเองไปแล้ว
กันมาตลอดเรื่องการเรื่องใช้ชีวิตของผมเนี่ยนะครับ ทีนี้น้องเมย์ก็อึดอัดว่าเออพี่ทำไมพี่ไม่ลองปรับตัวล่ะแล้วพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนู พี่ลองเข้าสังคมดูไหมพี่ไม่ต้องจำเป็นจะมาเข้าสังคมกับเพื่อนหนูกับหนูก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเข้าสังคมกับเพื่อนเพื่อนพี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเราจะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นพี่ลองไปถามเพื่อนพี่ดูไหมว่าเขาอยู่กับเพื่อนแฟนเขาเขาทำตัวยังไงเขา มีความสุขเขายิ้มแย้มแจ่มใส พี่ลองถามไหมเผื่อพี่จะได้ปรับมาปรับใช้กับหนูแล้วอยากให้หนูปรับตรงไหนหนูปรับให้ทำไมกับเพื่อนเพื่อนพี่หนูเข้าหมดได้หมดเลยแต่กับเพื่อนเพื่อนหนูหรือกับอะไรเงี้ยทำไมพี่ถึง ถึงแบบเลือกที่จะหันหลังให้ อย่างนี้ ผมก็คิดว่าผมมาทำถูกผมบอกว่าไม่ก็ปุ้ยอยู่บ้านเนี่ยปุ้ยก็มีปุ้ยก็ทำเพลงนะปุ้ยไม่ได้ไปไหนปุ้ยก็มีห้องอัดมีอะไรปุ้ยจำเป็นปุ้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าสังคมหรือไปอะไรกับใคร ปุ้ยคิดว่า ปุ้ยก็ไม่จำเป็นต้องปรับอะไรส่วนไอ้ก็ไม่ต้องปรับอะไรแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะลองแยกกันอยู่ไหมตอนนั้นอ่ะผมก็เลยไปอยู่ใต้เมื่อเมื่อเมื่อสองปีก่อนนะครับ เมื่อเมื่อ เมื่อปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่นี้ครับปีใหม่ปีนู้นนะผมก็ไปอยู่ใต้ ไปอยู่อยู่ได้สักห้าหกเดือนไปอยู่ใต้นะครับแต่ระหว่างอยู่เนี่ย ก็ก็ทักคุยกันอยู่ แต่ผมมาตั้งธงไว้แล้วว่า ไอ้ลองวางแผนไว้เลยนะว่าถ้าไม่มีปุ้ยไอ้จะต้องดำเนินชีวิตยังไง ปุ้ยอย่าปุ้ยจัดการชีวิตของปุ้ยไว้แล้วผมมาพูดกับเขาแบบนี้ผมก็กลับไปอยู่ใต้พอไปอยู่ได้สักห้าหกเดือนเนี่ยมันรู้สึกว่า ทั้งสองคนทั้งผมและน้องใหญ่รู้สึกว่า ชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้ที่ไม่มีกันและกันอ่ะมัน มันไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่ค่อยโอเคครับก็เลยอ่ะผมก็เลยกลับไปอยู่ปทุมไปอยู่บ้านแม่แดงบ้านน้องลำไยอีกรอบหนึ่งกลับไป ก็ไปอยู่อยู่อยู่ก็ผมก็พยายามปรับเล็กๆน้อยๆมาตลอด แต่แต่แต่ด้วยผมผมเป็นแบบนี้มานาน ปีวันเกิดปีที่ผ่านมาของน้องใหญ่น้องใหญ่ก็เตรียมสถานที่รอบนี้หนูทำงานหนักหนูอยากให้พี่ปรับให้หนูหน่อยผมก็ ผมก็แบบเหมือนประชดด้วย ก็เออไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องแยกกันอยู่เพราะเราแยกกันอยู่เราอยู่ไม่ได้เราอยู่บ้านเดียวเดียวกันนี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวถ้าไอ้เข้าบ้านวันไหนปุ้ยก็จะพยายามไม่เข้าบ้านหรือถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวปุ้ยก็จะพยายามเลี่ยงๆผมมาพูดประชด น้องใหญ่ก็ถามพี่พูดจริงหรือเปล่าผมก็พูดจริง พูดจริงแล้วก็ทิ้งระยะกันมาอีกสักพักหนึ่งพอเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมก็ถอดแหวน ถอดแหวนถอดแหวนเนี่ย น้องใหญ่ซื้อให้ ถอดแหวนออกเขาก็ถามว่าแล้วแหวนไปไหน แต่ทีนี้เอาแหวนนะพอถอดแล้วผมหาไม่เจอผมก็บอกอ๋อถอดทิ้งไปแล้วด้วยด้วยไปชด ก็บอกแล้วคือสรุป จะเอาแบบไหนผมก็บอกก็ถ้าแยกกันอยู่ไม่ได้ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็ก็แล้วแต่แบบไหนก็แบบนั้นนะ เราบอกว่าพี่คิดดีแล้วใช่ไหมผมก็บอกปุ้ยคิดดีแล้ว เมื่อเมื่ออันนี้คุยเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ